จากน้ำพักน้ำแรงบ้านหลังใหม่ของณเดชน์สร้างให้พ่อแม่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว เป็นพระเอกยอดกตัญญูอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะ นอกจากณเดชน์จะดูแลคุณพ่อที่ป่วยแล้ว ตอนนี้ยังสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวด้วย ล่าสุดวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณเดชน์และแม่แก้วได้ควงกันไปตรวจบ้านหลังใหม่ ที่ตอนนี้สร้างไปได้เกือบเสร็จแล้ว โดยณเดชน์ได้โพสต์ภาพมุมต่างๆของบ้านพร้อมแคปชั่นว่า ใกล้แล้วตัวนี้ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย